สวัสดีคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับวันนี้พบกับผมอีกเช่นเคยกับการวิเคราะห์บอลในวันที่ 17 กันยายน 2515 ครับกับผมเฮงบอลเต็งคนเดิมนั่นเองครับในวันนี้ครับเฮงคัดลีกมาอยู่ทั้งหมดประมาณ2ลีกครับเป็นลีกพรีเมียร์ลีกนะครับและอีกลีกหนึ่งจะเป็นลีกบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับ มีทั้งหมด3ลีกครับและอีกลีกเป็นลาลิกาสเปนนั่นเองครับเรามาเริ่มกันที่คู่แรกในวันนี้ครับศึกพรีเมียร์ลีกวูล์ฟแฮมป์ตันเปิดบ้านรับการมาเยือนแมนเชสเตอร์ซิตี้คิกออฟเวลา 6:30 นั่นเองครับมาต่อกันที่คู่ถัดมานะครับ บุนเดสลีกาเยอรมันศึกระหว่างโบรุสเซีย ดอร์ทมุนด์เปิดบ้านรับการมาเยือนชาลเก้ 04 คิกออฟเวลา 2:30 นั่นเองครับและคู่ถัดมาครับเอาก์สบวร์กเปิดบ้านรับการมาเยือนบาเยิร์น มิวนิคคิกออฟเวลา 2:30 ครับและคู่นี้ยังเป็นคู่ VIP ของเฮงอีกด้วยนะครับในส่วนคู่ถัดมานะครับพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับศึกระหว่างสเปอร์เปิดบ้านรับการมาเยือนเลสเตอร์ซิตี้คิกออฟเวลา 3 ทุ่มตรงครับและคู่สุดท้ายนะครับในวันนี้คือศึกระหว่างลาลิกาสเปนนะครับศึกระหว่างบาร์เซโลนาเปิดบ้านรับการมาเยือนเอลเช่คิกออฟเวลา 3 ทุ่ม 15 นาทีนั่นเองครับในส่วนใครที่อยากได้รับทรรศนะตัว VIP ของเฮงครับก็สามารถแอดไลน์มาสอบถามเฮงได้ที่ @heng789 นะครับหรือสแกน QR Code ที่ขึ้นทางด้านซ้ายมือได้เลยนะครับในส่วนใครที่อยากได้รับทรรศนะตัวอื่นๆนะครับนอกเหนือจากที่เฮงได้หยิบมาพูดในวันนี้ครับก็สามารถแอดไลน์มาสอบถามเฮงได้เช่นเดียวกันนะครับ เรามาเริ่มที่คู่แรกนะครับศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษศึกระหว่างวูล์ฟแฮมป์ตันเปิดบ้านรับการมาเยือนแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับคิกออฟเวลา 6:30 นั่นเองครับในคู่นี้เป็นบอลเช้านะครับเตะตั้งแต่ 6:30 กันเลยนะครับราคาเปิดไปที่ทีมเยือนอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับต่ออยู่ที่ 1.5 หรือ 1 ลูกครึ่งนั่นเองครับตารางคะแนนของทั้ง2ทีมนะครับวูล์ฟแฮมป์ตันครับแข่งรวมไปทั้งหมด 6 นัดเก็บชัยได้1นัดเสมอ 3 แพ้ 2 ได้ 3 เสีย 4 เก็บแต้มได้ที่ 6 แต้มนะครับอยู่อันดับที่ 14 ของตารางในตอนนี้ครับสถิติการเล่นในบ้าน 3 นัดครับเก็บชัยได้1นัดเสมอ 2 แพ้ 0 นะครับยังไม่แพ้ใครเลยถือว่าทำได้ดีมากครับได้ 2 เสีย 1 นั่นเองครับเก็บแต้มได้อยู่ที่ 5 แต้มนั่นเองครับกลับกันครับเรามาดูทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับแข่งรวมไป6นัดเก็บชัยได้4นัดเสมอ 2 นะครับยังไม่แพ้กันเลยได้ 20 เสีย 6 นะครับเก็บแต้มได้ที่ 14 แต้มนะครับอยู่อันดับที่ 2 ของตารางนะครับสถิติการเล่นนอกบ้าน 3 นัดครับเก็บชัยได้1นัดเสมอ 2 นัดและแพ้ 0 นะครับได้ 6 เสีย 4 นะครับถือว่าเป็นทีมที่เล่นได้ดีนะครับยังไม่แพ้ใครเลยนะครับตั้งแต่เปิดฤดูกาลมานะครับผลงานการแข่งขันที่ผ่านมานะครับของทั้ง 2 ทีมเรียกได้ว่า Head to Head ของทั้ง2ทีมนะครับถือว่าใกล้เคียงกันมากครับแต่พอย่อมาถึง5นัดหลังสุดครับในปีท้ายๆครับจะเป็นทางทีมเยือนอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับเก็บชัยได้มากกว่าครับ ถ้าดูจากทางมุมมองของเจ้าบ้านครับชนะ1เสมอ0แพ้1นั่นเองครับแพ้4ขออภัยครับ ในนัดที่เก็บชัยไม่ได้คือปี 2019 แล้วนะครับ ก็คือในนัดที่5นะครับนัดที่เก่าที่สุดในที่เฮงเลือกมาตอนนี้นั่นเองครับ ผลงานการแข่งขันที่ผ่านมานะครับของเจ้าบ้านอย่างวูล์ฟแฮมป์ตันนะครับผลงานการแข่งขัน 5 นัดหลังสุดในตอนนี้นะครับชนะ2เสมอ2แพ้1ครับผลงานยังค่อนไปในทางดีครับในนัดล่าสุดครับเก็บชัยจากทางเซาท์แฮมป์ตันไปได้1-0นัดถัดมาเสมอกับบอร์นมัธ FC ไป0-0นัดถัดมาเสมอกับทางนิวคาสเซิลไป1-1และนัดถัดมาเก็บชัยเหนือทางเพตันนอตเอ็มไปได้2-1ครับและนัดสุดท้ายครับแพ้กับทางสเปอร์ไป1-0นั่นเองครับ มาต่ออัตราการชนะของราคาอยู่ที่ 40% นะครับอัตราเกมสูงอยู่ที่ 20% นะครับมาต่อที่ทางทีมเยือนนะครับอย่างทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับผลงานการแข่งขันนะครับ5นัดหลังสุดนะครับต้องบอกว่าทำงานได้ค่อนข้างดีครับชนะ4เสมอ1แพ้0ครับยังไม่แพ้ใครเลยในนัดล่าสุดเก็บชัยเหนือโบรุสเซีย ดอร์ทมุนด์มาได้ครับ2-1นัดถัดมาเก็บชัยเหนือเซบีย่าไปถึง0-4ในบ้านของเซบีย่านั่นเองครับในนัดถัดมาครับเก็บชัยเหนือแอสตันวิลล่าไปได้1-1ครับนัดถัดมาเปิดบ้านรับการมาเยือนนอตติงแฮมฟอเรสต์เก็บชัยถล่มไม่ได้ถึง6-0ครับและนัดสุดท้ายเก็บชัยเหนือคริสตัลพาเลซไปได้4-2ครับอัตราการชนะของราคาอยู่ที่ 40% ครับอัตราเกมสูงอยู่ที่ 60% นั่นเองครับ นะครับเอเชียย้อนหลังราคาเดียวกันนะครับจะเป็นทางวูล์ฟแฮมป์ตันครับที่เจอราคา 1.5 หรือ 1 ลูกครึ่งมาเขาเก็บชัยเหนือราคานี้ไปได้ถึง4นัดครับและแพ้ราคานี้ไปเพียงนัดเดียว เช่นตรงข้ามกับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับชนะราคานี้เพียงนัดเดียวครับและนอกนั้นแพ้ราคานี้ถึง4นัดครับแต่ให้เลือกกันทั้ง2ทีมนะครับเฮงมองว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับจะสามารถเก็บชัยเหนือทางวูล์ฟแฮมป์ตันไปได้และเหนือกว่านั้นก็คือเหนือราคาที่ต่อมาในวันนี้ด้วยนะครับ มาต่อที่คู่ถัดมาครับศึกบุนเดสลีกาเยอรมันศึกระหว่างโบรุสเซีย ดอร์ทมุนด์เปิดบ้านรับการมาเยือนชาลเก้ 04 ครับคิกออฟเวลา 2 ทุ่มครึ่งครับราคานะครับเปิดมีที่ทางเจ้าบ้านต่ออยู่ถึง 1.5 ควบ 2 กันเลยทีเดียวครับตารางคะแนนของทั้ง 2 ทีมนะครับโบรุสเซีย ดอร์ทมุนด์ครับอยู่อันดับที่ 5 ของตารางในตอนนี้ครับแข่งรวมทั้งหมด 6 นัดครับเก็บชัยได้ 4 เสมอ 0 แพ้ 2 ครับได้ 8 เสีย 7 เก็บแต้มได้ที่ 12 แต้มอยู่อันดับที่ 5 ของตารางในตอนนี้สถิติการเล่นในบ้าน 3 นัดเก็บชัยได้ 2 นัดนะครับเสมอ 0 แพ้ 1 ครับได้ 4 เสีย 3 นั่นเองครับ เก็บแต้มจากการเล่นในแข่งขันในบ้านนะครับได้ที่ 6 แต้มนะครับเรามาต่อที่ทีมเยือนอย่างชาลเก้ 04 กันบ้างครับแข่งรวมทั้งหมด 6 นัดเท่ากันกับเจ้าบ้านนะครับเก็บชัยได้เพียงแค่ 1 นัดครับเสมอ 3 แพ้ 2 ครับได้ 8 เสีย 13 เก็บแต้มได้ที่ 6 แต้มในตอนนี้ครับสถิติการเล่นนอกบ้าน 3 นัดยังไม่ชนะใครเลยครับได้เสมอ 2 แพ้ 1 นะครับได้ 2 เสีย 4 นั่นเองครับเก็บแต้มได้เพียงแค่ 2 แต้มครับตารางคะแนนของทั้ง 2 ทีมก็ผ่านกันไปแล้วนะครับเรามาต่อที่ผลงานการพบเจอกันของทั้ง 2 ทีม 5 นัดหลังสุดกันบ้างนะครับจะเป็นทางเจ้าบ้านอย่างโบรุสเซีย ดอร์ทมุนด์ครับที่ทำผลงานได้ดีกว่าครับชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 นะครับในนัดล่าสุดถล่มนะครับชาลเก้ 04 ในรังของตัวเองไป 1-0-4 ครับนัดถัดมาเปิดบ้านรับการมาเยือนชาลเก้เก็บชัยไปได้ 3-0 นัดถัดมาเก็บชัยไปได้ถึง 4-0 ครับและนัดถัดมาไปเยือนถิ่นของชาลเก้เสมอกันไป 0-0 และนัดสุดท้ายแพ้ชาลเก้ไป 2-4 นั่นเองครับสำหรับโบรุสเซีย ดอร์ทมุนด์ครับผลก็อัตราการชนะของราคาอยู่ที่ 60% ครับอัตราเกมสูงก็อยู่ที่ 60% เช่นเดียวกันครับผลงานการแข่งขันที่ผ่านมาของเจ้าบ้านอย่างโบรุสเซีย ดอร์ทมุนด์ครับ5นัดหลังสุดนะครับชนะ3เสมอ0แพ้2นะครับผลงานค่อนข้างดีครับในนัดล่าสุดแพ้นะครับให้กับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ไป2-1ครับนัดถัดมาแพ้กับทางแอร์แบร์ไรซิกไป3-0ครับนัดถัดมาเก็บชัยเหนือ FC โคเปนเฮเกนไปได้นะครับ3-0 ครับและนัดถัดมาเก็บชัยเหนือ TSG ฮาฟเฟนไฮไปได้1-0 และนัดสุดท้ายเก็บชัยเหนือทางแฮร์ธ่าเบอร์ลินไปได้0-1 นะครับอัตราการชนะของราคาอยู่ที่ 40% อัตราเกมสูงอยู่ที่ 0% นะครับเรามาต่อที่ทางชาลเก้ 04 กันบ้างครับผลงานการแข่งขัน 5 นัดหลังสุดครับชนะ 1 เสมอ 3 แพ้ 1 ครับผลงานไม่ค่อยสู้ดีสักเท่าไหร่ครับในนัดล่าสุดเก็บชัยเหนือทางฟาว FL โบคุมไปได้นะครับ3-1 ครับและนัดถัดมานะครับเสมอกับทางสตุตการ์ดไป1-1 ครับนัดถัดมาเก็บชัยก็แพ้นะครับเจอทางยูเนียนเบอร์ลินเก็บชัยไป1-6 ครับและนัดถัดมาครับเสมอกับทางยันเสมอนะครับกับทางโวบวกในถิ่นของโวบวกนะครับ0-0 ครับและนัดสุดท้ายเปิดบ้านรับการมาเยือนโบรินเซียมุนเช่นกลัดบัตรนะครับตรงนี้ก็เสมอกัน0-2-2 นั่นเองครับอัตราการชนะของราคาอยู่ที่ 60% ครับซึ่งดูดีกว่าทางเจ้าบ้านที่ชนะเพียงแค่ 40% ครับอัตราเกมสูงอยู่ที่ 60% นะครับ เอเชียหลังราคาด้วยกันนะครับดอร์ทมุนด์นะครับเคยเจอราคา 1.5 หรือลูกครึ่งมาที่5นัดหลังสุดนะครับก็เขาเคยเก็บชัยราคานี้ไม่ได้3นัดนะครับและแพ้ราคาไป2นัดกับการครับชาลเก้เก็บชัยราคานี้ไปเพียงแค่นัดเดียวนะครับและนอกนั้นแพ้ราคาทั้ง4นัดครับ ถ้าเลือกกันทั้ง2ทีมนะครับจากราคาที่เปิดขึ้นมานะครับเฮงขอเลือกไปอย่างทางดอร์ทมุนด์เขาจะสามารถเก็บชัยเหนือชาลเก้ 04 ไปได้นะครับอย่างไม่ยากเย็นครับ เรามาต่อที่คู่ถัดมาครับศึกระหว่างบุนเดสลีกาเยอรมันศึกระหว่างเอาบวกเปิดบ้านรับการมาเยือนบาเยิร์นมิวนิคครับคิกออฟเวลา 2 ทุ่มครึ่งครับคู่นี้ยังเป็นคู่ VIP ของเฮงอยู่นะครับในส่วนใครที่อยากได้รับทรรศนะในตัวนี้ครับก็สามารถแอดไลน์มาสอบถามเฮงได้ที่ @เฮง789ครับหรือสแกน QR Code ที่ขึ้นอยู่กลางหน้าจอได้เลยนะครับ มาต่อในคู่ถัดมาครับศึกลาลิก้าสเปนครับศึกระหว่างบาร์เซโลนาเปิดบ้านรับการมาเยือนเอลเช่คิกออฟเวลา 3 ทุ่ม 15 นาทีครับราคาเปิดไปที่เจ้าบ้านอย่างบาร์เซโลนานะครับต่อมาที่2ลูกควบ2ลูกครึ่งกันเลยทีเดียวครับอาจจะไหลไปที่2ลูกครึ่งควบ3กันเลยนะครับบาร์เซโลนาครับแข่งรวมไปทั้งหมด5นัดนะครับเก็บชัยได้4นัดเสมอ1ยังไม่แพ้ใครเลยนะครับได้15เสีย1เก็บแต้มได้ที่13แต้มอยู่อันดับที่2ของตารางสถิติการเล่นในบ้าน2นัดเก็บชัยได้1นัดและเสมอไป1นัดครับได้4เสีย0นั่นเองครับเก็บแต้มได้ที่4แต้มนะครับถือว่าบาร์เซโลนาทำผลงานได้ค่อนข้างดีมากๆนะครับ มาต่อที่ทางเอลเช่ครับแข่งรวมไป5นัดยังไม่เคยชนะใครเลยครับเสมอ1แพ้4นะครับได้2เสีย13เก็บแต้มได้เพียงแค่1แต้มอยู่อันดับที่19ของตารางในตอนนี้ครับสถิติการเล่นนอกบ้าน2นัดเก็บชัยจากใครไม่ได้เลยครับ ได้0เสีย7นะครับ ต่อที่ผลงานการพบเจอกันของทั้ง2ทีมจะเป็นทางเจ้าบ้านอย่างบาร์เซโลนาที่ชนะมาโดยตลอดครับ5นัดหลังสุดเป็นทางบาร์เซโลนาชนะรวดมาถึง5นัดนะครับแต่เก็บชัยจากราคาได้เพียงแค่2นัดเจ้า1และ เสีย2นะครับต้องบอกว่าใกล้เคียงกันนะครับ ผลงานการพบเจอกันของทั้ง2ทีมนะครับ5นัดหลังสุดครับ ก็ผ่านไปแล้วนะครับตอนนี้ก็มาเจอที่ผลงานการแข่งขันที่ผ่านมาของเจ้าบ้านนะครับตอนนี้ก็ในนัดล่าสุดบาร์เซโลนาเพิ่งแพ้บาเยิร์นมิวนิกไป2-0นะครับในนัดถัดมาครับบาร์เซโลนาไปเยือนถิ่นของกาดิสครับเก็บชัยไม่ได้ถึง0-4ครับ และนัดถัดมาเปิดบ้านรับการมาเยือนวิกตอเรียพันเซนเก็บชัยไปได้ 5-1 ครับและนัดถัดมาไปเยือนถิ่นของเซบีย่าเก็บชัยไปได้ 0-3 และนัดสุดท้ายเปิดบ้านรับการมาเยือนเลอันบายาโดลิดเก็บชัยไปได้ถึง4-0ครับอัตราการชนะของราคาสูงมากถึง 80% ครับและอัตราเกมสูงอยู่ที่ 80% ครับถือว่าทำงานได้ดีมากสำหรับนัก เดิมพันนะครับเรามาต่อที่ทางเอลเช่ทีมเยือนนะครับผลงานการแข่งขัน5นัดหลังสุดนะครับชนะ0เสมอ1แพ้4ครับผลงานซึ่งกลับด้านกันเลยทีเดียวครับในนัดล่าสุดแพ้กับแอตเลติกบิลเบาไป1-4ครับนัดถัดมาไปเยือนถิ่นของทางเบียร์ลันแพ้กับบามา4-0ครับและนัดถัดมานะครับเปิดบ้านรับการเยือนเรอัลโซไซดาดครับแพ้ไป0-1ครับและนัดถัดมาครับแพ้กับเสมอนะครับกับทางไอเมเรียไป1-1และนัดสุดท้ายแพ้กับเบติสไป3-0ครับอัตราการชนะของราคาอยู่ที่ 0% ครับอัตราเกมสูงอยู่ที่ 60% ครับนะครับเอเชียย้อนหลังราคาเดียวกันนะครับถ้าเปิดที่ราคา2ลูกครึ่งนะครับเซโนมาสามารถเก็บชัยจากราคานี้ไปได้3นัดและพาราคาไป2นัดครับกับการครับเอเชียยังไม่เคยชนะราคานี้มาได้ก่อนเลยนะครับถ้าดูจาก ทฤษฎีนะครับเฮงขอเลือกไปอย่างทางบาร์เซโลนาครับจะเก็บชัยเหนือเอลเช่ไปได้และเก็บชัยเหนือราคาไปได้ด้วยนะครับสำหรับในนัดนี้ มาต่อในคู่ถัดมาครับศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับศึกระหว่างสเปอร์เปิดบ้านรับการมาเยือนเลสเตอร์ซิตี้นะครับราคาเปิดไปที่ทางสเปอร์ต่ออยู่ที่1ลูกครึ่ง1ลูกควบ1ลูกครึ่งนะครับตารางคะแนนของทั้ง2ทีมสเปอร์นะครับแข่งรวมไป6นัดเก็บชัยได้4เสมอ2แพ้0ได้12เสีย5เก็บแต้มได้ที่14แต้มอยู่อันดับที่3ของตารางครับสถิติการเล่นในบ้าน3นัดเก็บชัยได้ถึง3นัดรวดนะครับได้7เสีย2เก็บแต้มได้ที่9แต้มนะครับสำหรับสเปอร์กับการครับเลสเตอร์ซิตี้แข่งรวมไปทั้งหมด6นัดครับยังไม่สามารถชนะใครได้เลยครับเสมอ1แพ้5ได้8เสีย16ครับเก็บแต้มได้ที่1แต้มนะครับอยู่อันดับที่20ของตารางในตอนนี้ครับสถิติการเล่นเป็นทีมเยือนนะครับ3นัดก็ยังไม่เคยชนะใครเลยแพ้ไปถึง3นัดได้5เสีย11นั่นเองครับ เรามาต่อกันที่ผลงานการพบเจอกันทั้ง2ทีมนะครับเดี๋ยวเฮงกันย่อมาให้เหลือ5นัดหลังสุดนะครับ5นัดหลังสุดจะเป็นทางเจ้าบ้านอย่างสเปอร์ครับเก็บชัยได้เหนือกว่าถึง4นัดได้แพ้ไปเพียงแค่นัดเดียวนะครับ ในนัดล่าสุดนะครับสเปอร์เก็บชัยเหนือเลสเตอร์ซิตี้ไปได้ 3-1 นัดถัดมา 2-3 นัดถัดมา 2-4 และนัดถัดมาแพ้กับทางเลสเตอร์ไป 0-2 ครับและนัดสุดท้ายเก็บชัยไปได้ 3-0 นั่นเองครับอัตราการชนะของราคาค่อนข้างสูงอยู่ที่ 80% สูงอยู่ที่ 80% นะครับ ผลงานการแข่งขันที่ผ่านมานะครับของทางเจ้าบ้านอย่างสเปอร์ครับชนะ3เสมอ1แพ้1ผลงานค่อนข้างดีครับในนัดล่าสุดครับ ก็แพ้กับทางสปอร์ติ้งลิสบอนไปนะครับ2-0ครับและนัดถัดมานะครับเก็บชัยเหนือทางโอลิมปิกมาร์เซยไม่ได้2-0ครับนัดถัดมาเก็บชัยจากทางฟูลแลมมาได้2-1ครับและนัดถัดมานะครับไปเยือนถิ่นของเวสต์แฮมยูไนเต็ดยันเสมอไปได้1-1และนัดสุดท้ายไปเยือนถิ่นของนอตติงแฮมฟอเรสต์เก็บชัยไม่ได้ถึง0-2ถือว่าทำได้ค่อนข้างดีครับอัตราการชนะของราคาอยู่เพียงแค่ 40% ครับอัตราเกมสูงอยู่ที่ 0% นะครับ กับกันครับเรามาดูกันที่ทางเลสเตอร์ซิตี้กันบ้างผลงานการแข่งขัน5นัดหลังสุดนะครับจะเป็นทางเลสเตอร์ที่ยังไม่เคยชนะใครเลยครับเสมอ1แพ้4ครับนัดล่าสุดแพ้กับไบรตันโฮฟอัลเบียนไป5-2นัดถัดมานะครับแพ้กับทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไป0-1นัดถัดมานะครับ ก็แพ้กับทางเชลซีไป2-1และนัดถัดมายันเสมอทางสต็อกพอร์ตเคาน์ตี้ไปได้นะครับ2-0-0นะครับขออภัยและนัดสุดท้ายนะครับเปิดบ้านรับการเมียซาแฮมป์ตันแพ้ไป1-2ครับอัตราการชนะของราคาเพียงนัดเดียวนัดที่เจอกับเชลซีนะครับ ในแคปเอเชียย้อนหลังราคาเดียวกันนะครับจะเป็นทางเจ้าบ้านอย่างสเปอร์ที่เจอราคา1ลูกควบ1ลูกครึ่งมานะครับเขาสามารถเก็บชัยจากราคานี้ไปได้ถึง4นัดและแพ้ราคาเพียง1นัดครับกับกันนะครับเลสเตอร์ซิตี้เคยเจอ ราคานี้มานะครับเก็บชัยจากราคานี้ไปได้เพียงแค่3นัดและแพ้ราคาไป2นัดครับ ท้ายเรือทั้งสองทีมครับเฮงมีความมั่นใจทางด้านเจ้าบ้านอย่างสเปอร์มากกว่านะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับกับการวิเคราะห์บอลในวันที่ 17 กันยายน 2565 กับผมเฮงบอลเต็งครับตอนนี้เข้าสู่กันในช่วงของการสรุปทัศนะบอลง่ายๆสั้นกระชับกับเฮงนะครับในมาเริ่มกันที่คู่แรกศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับศึกระหว่างวูล์ฟแฮมป์ตันเปิดบ้านรับการมาเยือนแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับในส่วนคู่นี้เฮงได้เลือกไปอย่างทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปครับจะสามารถเก็บชัยเหนือวูล์ฟแฮมป์ตันไปได้อย่างขาดลอยครับมาต่อกันที่ศึกที่2บุนเดสลีกาเยอรมันคู่ระหว่างโบรุสเซีย ดอร์ทมุนด์เปิดบ้านรับการมาเยือนชาลเก้ 04 ครับสำหรับตรงนี้เฮงขอเลือกไปอย่างทางเจ้าบ้านอย่างดอร์ทมุนด์ครับจะสามารถเก็บชัยเหนือชาลเก้ 04 ไปได้ครับมาต่อกันที่ทางเอาก์สบวร์กครับเปิดบ้านรับการมาเยือนบาเยิร์น มิวนิคครับสำหรับคู่นี้เป็นคู่ VIP ของเฮงเองนะครับ ในส่วนใครที่อยากได้รับทรรศนะตัวนี้เดี๋ยวเราฟังกันท้ายคลิปนะครับเรามาต่อในคู่ถัดมาศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษศึกระหว่างสเปอร์เปิดบ้านรับการมาเยือนเลสเตอร์ซิตี้ครับขอเลือกไปอย่างทางสเปอร์นะครับและคู่สุดท้ายนะครับก็บอกว่าเป็นบาร์เซโลนานะครับคู่นี้เฮงขอเลือกไปอย่างทางบาร์เซโลนานะครับจะสามารถเก็บชัยเหนือเอลเช่ตามราคาไปได้เลยนะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับกับการวิเคราะห์บอลง่ายๆสั้นๆกระชับและการสรุปนะครับส่วนใครที่อยากได้รับทรรศนะตัวอื่นๆนอกเหนือจากเฮงได้พูดไปในคลิปในวันนี้ครับก็สามารถแอดไลน์มาสอบถามเฮงได้เช่นเดียวกันนะครับที่ @เฮง789ครับหรือสแกน QR Code ที่ขึ้นอยู่ทางซ้ายมือได้เลยนะครับในส่วนของวันนี้ครับเฮงก็ขอตัวลาไปก่อนวันพรุ่งนี้พบกันใหม่กับการวิเคราะห์บอลง่ายๆสั้นๆกระชับกับเฮงครับสวัสดีครับ